เชิญท่านอนุรักษ์ บุญศลเชิญนะ
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์บุญสน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึงคณะกรรมการบริหาร คณะบอร์ดบริหาร สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่อง การจัดสรรสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือลอตเตอรี่ให้กับคนตาบอด จังหวัดสกลนคร ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายปัญญา จันทเสน นายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดสกลนคร นายชัยวัฒน์หวานคำ ประธานกลุ่มองค์การแนวร่วมผู้ค้าสลากในราคาควบคุม ร้องเรียนว่าท่านประธานที่เคารพคะ รายได้ประจำจากเบี้ยคนพิการเดือนละ 500 บาทนั้น ไม่พอกับค่าครองชีพ สมาชิกในสมาคมคนตาบอดจังหวัดสกลนครนั้นมีทั้งหมด 50 คน อยากได้สลากกินแบ่งจากรัฐบาลมาประกอบอาชีพ ให้มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว ไม่เป็นภาระต่อญาติพี่น้องและสังคม พี่น้องคนตาบอดบอกกล่าวเนื้อความในจดหมายว่า ต้องไปซื้อสลากจากนายทุนใบละ 90 ถึง 100 บาท มาขายใบละ 110 บาท พี่น้องคนตาบอดเดือดร้อนมาก ต้องการของขวัญปีใหม่ เป็นการจัดสรรสลากกินแบ่งจากรัฐบาลอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมให้กับคนตาบอด จังหวัดสกลนครท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันมีจดหมายร้องเรียน ซึ่งจะส่งให้ท่านประธานพิจารณาต่อไปนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะ ดิฉันจึงร้องขอให้จัดสรรสลากกินแบ่งรัฐบาล กินแล้วแบ่งรัฐบาล ดิฉันอยากให้กินแล้วแบ่งกับคนตาบอดจังหวัดสกลนครด้วย และคนพิการ เพื่อให้สอดประสานกับวิถีชีวิต เพื่อสิทธิ์อันพึงมีพึงได้ ขอให้ใส่ใจคนพิการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ